สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมากๆกัน นั่นก็คือแนวปฏิบัติสำหรับการรายงานข่าวอาชญากรรมและความรุนแรงครับ คือเป็นเหมือน guideline เลยนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เพื่อให้สังคมได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างมีความรับผิดชอบมากที่สุด เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดมาด้วยคำถามนี้เลยครับ การรายงานข่าวก้าวข้ามเส้นเมื่อไหร่ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันคือจุดที่ท้าทายทางจริยธรรมของคนทำข่าวอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ระหว่างการทำหน้าที่ให้ข้อมูลกับสังคม กับการต้องเคารพสิทธิของคนที่อยู่ในข่าว แล้วภาพนี้ก็คือสิ่งที่ว่านั่นแหละครับ มันเหมือนเป็นตราชั่งเลย ข้างหนึ่งคือสิทธิของสังคมที่อยากจะรู้ แต่อีกข้างหนึ่งก็คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนในข่าว การหาจุดสมดุลตรงกลางให้ได้เนี่ยแหละครับ คือเป้าหมายหลักของแนวปฏิบัติที่เราจะมาคุยกันวันนี้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เราจะมาดูกันว่าการรายงานข่าวอาชญากรรมเนี่ย มันมีพลังที่จะส่งผลกระทบต่อสังคมได้มหาศาลยังไง แล้วในขณะเดียวกัน มันก็มีกับดักหรืออันตรายอะไรบ้างที่ต้องคอยระวังให้ดี ประเด็นสำคัญที่สุดที่แนวปฏิบัตินี้เน้นย้ำเลยนะครับ ก็คือภารกิจของสื่อเนี่ย มันไม่ใช่แค่การรายงานข้อเท็จจริงเฉยๆนะครับ แต่มันรวมไปถึงหน้าที่ในการคุ้มครอง สิทธิ ศักดิ์ศรี และความปลอดภัยของทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งโอ้โห เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ในส่วนที่สองนี้ เราจะมาดูหลักการสำคัญสำคัญที่เปรียบเสมือนเป็นเข็มทิศทางจริยธรรมเลยครับ หลักการพวกนี้แหละครับ ที่จะเป็นกรอบคิดพื้นฐาน ช่วยให้คนทำข่าวตัดสินใจได้ถูกต้อง เวลาที่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันซับซ้อนมากๆ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำศัพท์สำคัญสำคัญให้ตรงกันก่อนนะครับ เริ่มจากคำว่าเหยื่อ หรือผู้เสียหาย คำนี้เนี่ยในที่นี้จะหมายถึงใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายทางร่างกาย ทางจิตใจ หรือว่าทรัพย์สินก็ตาม แล้วนอกเหนือจากผู้เสียหายโดยตรงแล้วเนี่ย มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ก็คือผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งกลุ่มนี้จะขยายวงกว้างออกไปอีกนะครับ อาจจะเป็นครอบครัว เป็นพยานในที่เกิดเหตุ หรือแม้กระทั่งคนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบทางอ้อม จากการรับรู้ข่าวสารนั้นๆ และคำสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ข้อมูลส่วนบุคคลครับ อะไรก็ตามที่สามารถระบุตัวตนของคนคนหนึ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ รูปถ่าย ที่อยู่ ที่ทำงาน หรือโซเชียลมีเดีย ทั้งหมดนี้ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลหมดเลยนะครับ การปกป้องข้อมูลตรงนี้แหละครับ คือหัวใจหลักเลย พอเราเอาหลักการทั้งหมดมารวมกันเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นเหมือน checklist ทางจริยธรรมสำหรับคนทำข่าวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ การตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างให้ชัวร์ก่อนเผยแพร่ การไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไป และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การระวังไม่ใช้ภาพหรือภาษาที่มันไปตอกย้ำอคติในสังคมครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการทั่วไปแล้ว ในส่วนที่ สาม นี้เราจะมาลงลึกกันอีกหน่อยครับว่าจะเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้กับคดีที่ละเอียดอ่อนได้ยังไง ซึ่งคดีประเภทนี้แหละครับ ที่ท้าทายจริยธรรมของสื่อแบบสุดๆเลย เริ่มกันที่กรณีการฆ่าตัวตายก่อนเลยครับ ในเคสแบบนี้เนี่ย เป้าหมายสูงสุดของการรายงานข่าวมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือการช่วยชีวิตคนครับ เพราะการรายงานข่าวที่ผิดพลาดเพียงนิดเดียว อาจจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมซ้ำรอย หรือที่เรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบได้เลย โอ้โห จะเห็นภาพความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ระหว่างสิ่งที่ควรเลี่ยงกับสิ่งที่ควรทำ การไปลงรายละเอียดวิธีการหรือพาดหัวข่าวแรงๆ เนี่ย มันอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการเลียนแบบได้จริง ๆ ครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเลย ถ้าสื่อให้ข้อมูลช่องทางขอความช่วยเหลือ นำเสนอเรื่องราวที่สร้างความหวัง หรือมองเรื่องนี้เป็นปัญหาสาธารณสุขที่ต้องช่วยกัน แบบนี้แหละครับที่จะช่วยป้องกันโศกนาฏกรรมได้ มาถึงอีกกรณีที่ละเอียดอ่อนมากๆครับ นั่นก็คือการล่วงละเมิดทางเพศ สำหรับเคสแบบนี้ หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การปกป้องผู้รอดชีวิตต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอครับ และต้องระมัดระวังให้มากที่สุด ไม่ให้การรายงานข่าวของเรากลายเป็นเหมือนอาวุธที่ย้อนกลับไปทำร้าย หรือตอกย้ำบาดแผลของพวกเขาอีกครั้ง ความแตกต่างของสองแนวทางนี้มันคนละเรื่องเลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยมันคือการรายงานข่าวที่อาจจะทำร้ายซ้ำสองเหมือนการเอาสปอตไลท์ไปส่องที่บาดแผล แต่อีกด้านหนึ่งคือการรายงานข่าวที่ช่วยสร้างพลังให้กับผู้รอดชีวิตครับ ด้วยการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเขาอย่างเต็มที่ การไม่ใช้ภาษาที่ตัดสิน และการหันไปโฟกัสที่กระบวนการยุติธรรมแทน มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องการหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดผลเสียใช่ไหมครับ แต่ในส่วนนี้เราจะขยับมุมมองไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ คือการใช้สื่อเพื่อสร้างสรรค์ และสร้างผลกระทบในเชิงบวก ให้กับสังคมอย่างแท้จริง ลองมาตั้งคำถามนี้กันดูครับว่า การที่สื่อทำหน้าที่แค่บอกเล่าว่า เกิดอะไรขึ้น ที่ไหนอย่างไรเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเพียงพอแล้วหรือยัง หรือว่าบทบาทของสื่อในยุคนี้มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นอีก และนี่อาจจะเป็นคำตอบครับ แนวคิดที่เรียกว่า การรายงานข่าวอย่างสร้างสรรค์ มันไม่ใช่แค่การชี้ไปที่ปัญหาแล้วก็จบนะคะ แต่มันคือการพยายามส่องไฟไปข้างหน้า เพื่อหาทางออกด้วย ก็เหมือนกับคุณหมอล่ะครับ ที่ไม่ได้แค่บอกว่าเราป่วยนะ แต่ยังช่วยหาวิธีรักษาให้ด้วย เพื่อให้สังคมได้เห็นภาพที่ครบถ้วน และเห็นทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น และนี่คือองค์ประกอบต่างๆ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นการรายงานข่าวอย่างสร้างสรรค์ครับ คือการวิเคราะห์ไปให้ถึงรากของปัญหา การนำเสนอทางออกที่เป็นไปได้ การให้พื้นที่กับเสียงที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่เสียงของใครคนใดคนหนึ่ง และที่สำคัญคือ การติดตามเรื่องราวของการเยียวยาหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว ทั้งหมดนี้แหละครับ คือการทำให้สื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ไม่ใช่แค่ผู้รายงานปัญหา สุดท้ายนี้คำถามอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนทำสื่อเพียงฝ่ายเดียวแล้วล่ะครับ แต่อยู่ที่พวกเราทุกคนในฐานะคนรับสารด้วย เมื่อเราเข้าใจหลักการเหล่านี้แล้วเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองข่าว เลือกที่จะเสพข่าวไปเลยก็ได้นะครับ การเป็นผู้รับสารที่เท่าทัน และมีความเข้าใจ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับวงการสื่อให้ดีขึ้นได้ นี่คือคำถามสำคัญที่น่าจะเก็บไปคิดกันต่อครับ